สำหรับมาตรการช่วยเหลือเงินเยียวยา ห้าพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือน ในโครงการเราไม่ทิ้งกัน ผ่านการลงทะเบียนใน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ถึงแม้ว่าโครงการจะปิดไปแล้วก็ตาม แต่ประชาชนอยากให้ทีมเศรษฐกิจชุดใหม่ได้พิจารณาการเพิ่มเงินเยียวยาใหม่อีกครั้ง จากสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบกันเป็นจำนวนมาก ทั้งตกงานบ้าง ถูกเลิกจ้างบ้าง ถึงแม้ว่าสถานการณ์จะคลี่คลายลงแล้ว แต่ยังมีประชาชนอีกหลายๆกลุ่มที่ยังได้รับความเดือดร้อน ประชาชนจึงอยากให้รัฐบาลเยียวยาเพิ่มอีก ห้าพัน บาท หนึ่งเดือนก็ยังดี อย่างไรก็ตาม ทางด้านประชาชนอยากให้รัฐบาลมีการเยียวยาเพิ่มอีกสักเดือน ถึงแม้ว่าทางสบคจะออกมาชี้แจงเรื่องที่จะเพิ่มมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทต่ออีกหนึ่งเดือน นั้นว่าไม่เป็นความจริง ดังนั้นประชาชนจึงอยากวอนให้ทางรัฐบาลทีมเศรษฐกิจชุดใหม่ พิจารณาถึงเรื่องการต่อมาตรการเยียวยาออกไปอีกหนึ่งเดือน เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนที่กำลังได้รับความเดือดร้อนจากโควิด หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารในครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ